เหตุปัจจัยที่เหตให้ปรากฏการไหวแห้งแผ่นดินอันหญ่หลวงอานอน์เหตุปัจจัยที่เหตให้ปรากฏการไหวแห้งแผ่นดินอันหญ่หลวงมียูแปดประการแปดประการเป็นอย่างใดอานอน์มหาปัทถพีนี้ตั้งยุดถึงนำ้ำน้ำตั้งยุดถึงลม ลมตังยุธงอากาศสมัยที่ลมใย,ยผัดเมื่อลมใย,ยผัดอยู่ย่อมยังน้าให้ไหวน้าไหวแล้วย่อมยังแผ่นดินให้ไหวอานน์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่หนึ่งเพื่อให้แผ่นดินไหวใยปรากฏอีกป,ประกาศหนึ่งสมณะหรือพรามณ์ผู้มีฤทธิ์เถิงความเป็นผู้สำนานในทางจิตหรือว่า เทวดาผู้มีฤทธิ์หลายมีอนุภาพหลายเขาเจริญปัวีสัญญาเพียงเล็กน้อยเจริญอาโปสัญญาย่างแห่งกาเขาย่อมยังแผ่นดินนี้ให้สะเทือนสถานวันไหวไดอานนท์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สองเพื่อให้แผ่นดินไหวหญ่ปรากฏอีกประกาศหนึ่งเมื่อใดโพธิสัตว์จุติ จากมูเทพสันดุสิตมีสติสัมปะชัญญะก้าวลงสู้คันแห่งมารดาเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสถานอานน์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สามเพื่อให้แผ่นดินไหวไ่ปรากฏอีกประกาศหนึ่งเมื่อใดโพธิสัตมีสติสัมปะชัญญะ ออกจากท้องแห่งมารดาเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้านอานนท์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สี่เพื่อให้แผ่นดินไหวใใหญ่ปรากฏอีกประกาศหนึ่งเมื่อใดตถาคตได้ตัส,สู้พรมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมวั่นไหวย่อมสั่นสะเทือน ย่อมสั้นสถานอานนท์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่ห้าเพื่อให้แผ่นดินไหวง่ายปากฏอีกประกาศหนึ่งเมื่อใดตถาคตย่อมยังธรรมจักอันบ่มีจักอื่นยิงกลัวให้เป็นไปเมื่อนั้นแผ่นดินย่อมวั่นไหวย่อมสั้นสะเทือนย่อมสั้นสถานอานนท์อันนี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยข้อที่หเพื่อให้แผ่นดินไวหวไ่ปากฏอีกประกาศหนึ่งในการใดตถาคตมีสติสัมปชัญญะโปร่งอายุสังขารในการนั้นแผ่นดินย่อมวั่นไหวย่อมสั้นสะเทือนย่อมสั้นสถานอานนต์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่เเพื่อให้แผ่นดินไวหวไ่ปากฏอีกประกาศหนึ่ง ในการใดตถาคตปรินิพานด้วยอนุปาทิ่เสสนิพานธาตุในการนั้นปัตวีย่อมวั่นไหวย่อมสัน้นย่อมสะเทือนอานนตอันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่แปดเพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปากกอานน์เหตุปัจจัยเทียดให้ปากกการไหวแห้งแผ่นดินอันให่หลวง มีอยู่แปดประกาศเล่านี้แหละ